ครับผม ก่อนอื่นเลยเนาะผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆเนาะ ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคนที่กดไลค์และกดตามผมด้วยนะวันนี้ต้องขออนุญาตด้วยนะฮะ ผมได้ใส่เสื้อผ้า เพิ่งตื่นตรงๆเลยตอนนี้เวลา จะเที่ยงแล้ว ตีปลามา แล้วมานั่งเล่นอะไรเพลินๆปลาเข้าไปตีสองตีสาม นะฮะ วันนี้ นะครับ คนเอามาอะไรมาให้ดูแล้วกัน เป็นเผื่อว่ามีใครบางคนที่หาอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ นะครับ เป็นลำทองเหลืองนะลำลำเบอร์สองเราเนี่ยนะ ลำทองเหลืองนะ ปกติมันจะมีอยู่สี่ตัวนะแต่วันนี้มันได้มาแค่สองพี่ใหญ่เขาทำไม่ทัน พี่ใหญ่แกส่งมาให้รีวิวนะครับ ตั้งแต่หกเกลียว แปดเกลียว สิบสองเกลียวนะครับ มันจะมีสิบสี่อีกตัวหนึ่งนะ แต่ มันไม่ทันนะแกส่งมาให้สามตัวก่อน นะครับ สำหรับใครที่หาอยู่ ก็ทักเข้ามาถามก่อนกันได้นะ นะครับ ราคาก็จะ หกเกลียวนี่มัน หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง หกเกลียว แปดเกลียวมัน เจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะเดี๋ยวผมจะไป ทิ้ง ราคาไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็สิบสองเกลียวมัน เก้าร้อยบาท แล้วก็สิบสี่เกลียวมัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับลำเกลียวนะฮะ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่านะ ผมไม่ได้ตั้งขากล้องไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะครับ สำหรับเรื่องลูกนะฮะ สำหรับเรื่องลูก จะอธิบายไอ้ที่มันราคาประทานโทษก่อนแล้วกันเห็นพี่ใหญ่บอกว่ามารอบนี้ราคาแพงเวอร์นะ ลูกฝาแดงถ้ามันมารอบนี้มันราคามันพันสามเลยนะ ราคามันเกินจากปีที่ผ่านมาซึ่งปีที่ผ่านมามันหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ เอ้ย อ่าใช่หนึ่งพันหนึ่งร้อยใช่ครับ ปีที่ผ่านมามันหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ แต่ปีนี้มันมาพันสามมันมาเฉพาะฝาแดงด้วย ฝาแดงพันสามแล้วฝาดำจะพันเท่าไหร่ผมว่าพันห้าแน่นอนเลย ซุปเปอร์ฟิล ทุกตัวเลยแหลม ไอ อาร์ ดับเบิลยู เอส ทุกตัวเลยทั้งแหลมหัวตัด หัวโดมแล้วก็ซุปเปอร์ฟิลไม่มีนะ ตอนนี้ของของยังไม่เข้าเนาะ ลูกกิโล เบอร์หนึ่งเบอร์สองยังไม่มาลูกเบอร์หนึ่ง ยี่ห้อ อาร์ ดับเบิลยู เอส ยังไม่เข้า ฝาเขียวยังไม่มา หัวอ้วนเวียดนามยังไม่มา ลูกตอกเวียดนามยังไม่มา ยังไม่มา คนถามกันมาทุกวันเลย นะครับ บางทีถ้าคนไม่ยุ่งคนก็ไปตอบให้แต่ส่วนมากคนจะไปตีปลามากกว่า ซึ่งวันนี้คนไม่ได้ไม่ได้ตีปลาก็เลยถือถือว่าเอออันเนี้ย ทำคลิป ลำเกี่ยวแล้วกันอะไรประมาณเนี้ยนะ ใครที่ถามหาเกี่ยวกับพวกปืนพวกปืนเนี่ยนะนะ คนไม่ได้ทำแล้วนะ นะครับแล้วก็จะถ้าจะให้เราไปแนะนำโน่นนี่นั่นให้ คุณหาเองน่าจะง่ายกว่าผมก็ไม่รู้จักใครหรอกผมก็รู้จักแต่กับพี่ผมนี่แหละนะฮะ พี่ใหญ่ นะฮะ ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ขวัญทำช่องใหม่ๆจนถึงทุกวันเนี้ยนะนะครับ พี่ใหญ่ ที เอ็น ครับนะฮะ ก็ยังอยู่ถึงทุกวันเนี้ยนะครับบางคน มาก่อนขวัญบางคนมาหลังขวัญ เขาไป สร้างกลุ่มสร้างอะไรเองกันหมดแล้วนะครับ แต่ขวัญก็ยังอยู่กับพี่ขวัญสองคน นะฮะ มีอะไรขายไม่มีอะไรขาย มีโน่นมีนี่ขายก็แชร์กันมาอ่ะก็อย่างพี่ใหญ่แกส่งลำเกี่ยวมาให้ผมก่อนอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่ง ให้พวกคุณไปหาเองน่าจะง่ายกว่า แต่ก็ต้องไปศึกษาเขาหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะเขาโกงกันเยอะไม่ใช่เหรอผมก็ไม่แน่ใจนะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะ คนก็มีเรื่องมาแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะสำหรับพวกลำทองเหลืองแล้วก็ข้อมูลลูกนะฮะ โหลดยังมีอยู่นะ นะฮะ โหลดยังมีอยู่นะครับ โหลดยังมีอยู่นะนะ ก็หลังจากจ่ายเงินไม่น่าจะเกินสามวันเห็นว่างั้นนะพวกโหลดนะฮะ ยังมีอยู่ ชุดก่อน ท่อลม สามห้าสามแปดใส่วาล์วเยอรมันก็ยังมีอยู่นะ นะฮะ เอาเป็นว่าถ้าหาอะไรก็ลองถามมาแล้วกัน นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะมันก็มีเรื่องมาแจ้งให้ทราบประมาณนี้สำหรับวันนี้ผมขวัญนะ ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ